สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาเปิดดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษนะคะ ในช่วง สิบห้า วันหลังนี้ก็คือครึ่งเดือนหลังเนาะวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นะคะ พฤษภาคมนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างนะ เป็นการเปิดแบบโดยรวมเป็นการเปิดแบบทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะ มาเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ มาดูพลังงานของคุณกันค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ค่ะ ชาวราศีเมษโอ้สามดาบมาเลยนะอ้าวเจ็ดดาบ โอ้ justice อืม คุณมีการชั่งใจไหมนะคะ คุณอาจจะ ไปเจอความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดนะคะ เป็นรักซ้อน เป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้ก็ได้นะคะ หรือว่ามีเรื่องของ ความถูกต้องนะคะ ในความสัมพันธ์ก็ได้ หรือคุณไปเจอความสัมพันธ์ที่มัน ไม่แฟร์กับคุณก็ได้นะคะ ในตอนนี้นะ อืม หรือคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการ ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ มาดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยค่ะ ในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง Judgment The Fool The Chariot ค่ะ The Empress ห้าเหรียญนะคะ นกขอขยับไพ่นะ บางท่านคุยกับชาวราศีตุล บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎนะคะ อืม เป็นความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือก มีของ มีเรื่องของช้อยจริงๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ชัดเจน ไม่ผูกมัด ไม่มีสถานะนะคะ อืม เป็นความสัมพันธ์ที่ คือความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ แต่ว่า รู้สึกว่าเข้ากันได้ดีนะคะ คุณกับเขานะคะ คือ คุณอยู่คุณก็เหมือนคุณเจ็บนะคะ เหมือน เอ่อ เหมือนถูกทอดทิ้งไหมนะคะ แล้วก็ คุณสับสนนะคะ คุณอึดอัดนะคะ ความสัมพันธ์นี้บอกเลย คุณอยากจะในบางครั้งคุณก็อยากจะปลดปล่อยตัวเองออกจากตรงนี้ซะนะคะ คุณ คุณก็อยากจะเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเองก็ได้ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่ามีใครสักคนหนึ่งกำลังแบบเหยียบเรือสองแคมอย่างเงี้ย สองดาบขึ้นมานะคะ ก็ได้นะ มีใครสักคนหนึ่ง control ความสัมพันธ์อยู่ก็ได้นะคะ ให้มันไปต่อในลักษณะแบบนี้ ขอดูนะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนอีกคะ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ เจ็ดถ้วยนะคะ สี่ไม้ค่ะ เจ็ดไม้ หกเหรียญนะ อืม ถ้าใครสักคนหนึ่งต้องเลือกนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ นุ้รู้สึกว่าก็อาจจะยัง ไม่เลือก อาจจะยังเลือกไม่ได้นะคะ ยังคง เป็นอะไรที่ ยังคงแบบว่า คุยสองคนนะคะ คุยสองคนไปแบบนี้อยู่นะคะ แล้วก็ ยังให้ความรู้สึกกับคนสองคนในเวลาเดียวกันอยู่เช่นกันนะคะ ความสัมพันธ์ตอนนี้มีใครสักคนหนึ่งที่ ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นช้อยเป็นตัวเลือกนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ลับๆนะคะ ความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้ แน่นอนแหละพลังงานของคุณขึ้นมานะคะ ชาวราศีเมษตัวคุณนะคะ เป็นเจ็ดดาบ สามดาบนะคะ นะ Justice ขึ้นมาอาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะ อืม ขอดูนะคะว่า คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ชาวราศีเมษนะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะแปดถ้วย เนี่ย ในบางครั้งอ่ะ คุณอยากตัดสินใจเดินออกนะคะ เดินออกจากความสัมพันธ์เนี้ย คุณคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน มัน มันพัฒนาต่อไม่ได้ คุณอยากจะหยุด คุณอยากจะ move on อยากจะไปข้างหน้านะคะ แต่คุณก็เหมือนตัดใจไม่ได้เนาะ อืม คุณก็เครียดนะคะ คุณก็แก้ไข หรือว่าคุณ คุณแก้ไขความรู้สึกตรงนี้ไม่ได้จริงๆนะคะ คุณเครียดค่ะ เก้าดาบ คุณรู้ดีค่ะว่าความสัมพันธ์นี้พัฒนาไม่ได้ หรือว่าคุณอาจจะนิ่งแล้วตอนนี้นะ คุณไม่กล้าคาดหวังเลยนะคะ ความสัมพันธ์นี้คุณรู้สึกว่า หรือว่ามันคาดหวังไม่ได้เลยนั่นแหละนะคะ คุณไม่ คุณไม่กล้าที่จะคาดหวังเลย เพราะมันเจ็บปวดจริงๆนะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นรักซ้อน อ่ะ ขอดูนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีนะคะ ไม่มีครอบครัวอยู่แล้ว คือคุณอยากได้ความชัดเจน แต่เขาอาจจะให้คุณไม่ได้นะคะ หรือว่าเขาไม่ชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ลับๆ ให้คุณเป็นคนลับๆ อยู่ในความสัมพันธ์ อย่างเงี้ยนะคะ คุณอยากเดินออกค่ะ พอดูว่าเขารู้สึกยังไงคุณคะ The Devil นะ Knight ถือไม้ค่ะ ควีนเหรียญนะคะ นกว่าเขาอยากคืนดีกับคุณนะ เขายังไม่ เขายังไม่อยากตัดคุณหรือไปไหนจากคุณ เขายังมีความเสน่หา มี passion กับคุณอยู่นะคะ แล้วก็ เอ่อ อยากไปต่อค่ะ นะ คุณเป็นคนที่เขารัก คนที่มีคุณค่าสำหรับเขาอยู่นะคะ เป็นควีนเหรียญนะ ในบางท่านคุยกับชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะ ไม่รู้แหละ คนคนนี้เขาอาจจะอยากมีคุณ อยากไปต่อคุณด้วยความเสน่หาอย่างไรก็ตามนะคะ อืม ก็ยังไม่อยากจะ ยังไม่อยากจะเสียคุณไปนะคะ เป็น The Sun นะคะ ยังอยากจะคืนดีกับคุณ ยังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ ยังอยากจะมีคุณ เพราะคุณก็เป็น The Sun นะ คุณอาจจะเป็นคนที่ดีที่สุดนะคะ เข้ากับเขาได้ที่สุด คือเขาก็อยากจะมีคุณอยู่ข้างกายของเขานะคะ นะคะ เป็น The Sun นะ ขอดูว่าเขาอยากจะบอกอะไรชาวราศีเมษคะ สิบถ้วยค่ะ สี่ดาว อืม The Chariot อืม คืออย่างนี้นะคะ คนคนนี้เขาอาจจะมีตัวเลือกมีช้อยเยอะนะคะ ในกรณีที่เขาไม่ได้มีคนของเขาอยู่แล้วนะ เขาอาจจะมีตัวเลือกมีช้อยเยอะ เขาอยากจะบอกคุณว่า เอ่อ เขายังกับคุณอะเขารู้สึกดีนะ แต่เขาแค่ เขาแค่อาจจะยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนตอนนี้ หรือว่าในอนาคตอะค่ะ เขาก็อยากจะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับคุณได้นะ อืม คือตอนเนี้ย เนี่ย เขายังไม่เลือกอะค่ะ สี่ดาบกับเจ็ดถ้วย เขายังไม่ ไม่เลือก ไม่พร้อมที่จะเลือก สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคือ ณ ตรงนี้ จุดจุดนี้ มัน มัน มันมีความสุขอยู่แล้ว คุณคือความสุขของเขา หรือมันเป็นจุดที่เขามีความสุขที่สุดแล้ว เขายังไม่ได้อยากจะมองการไกลขนาดนั้นนะคะ หมายถึงความมั่นคงอยากมีไหม อยากมี แต่เขายังไม่พร้อม เพราะเขาเป็น The Chariot ถ้าเขาพร้อม เขาจะเป็นฝ่ายที่ take action เองนะคะ ตอนนี้อาจจะยังไม่พร้อมแค่นั้นเองนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะ ทีนี้มาดูแนวโน้มดีกว่า ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ อืม มีการให้โอกาสกันอยู่นะ มันตัดกันไม่ได้นะคะ มันยังมีความคิดถึงนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณเองที่ยังคิดถึงเขานะคะ อาจจะยังมีความลังเลอยู่เวลาที่เขามาขอโอกาสจากคุณ คุณอาจจะลังเลอยู่ว่า เอ๊ะ จะให้โอกาสดีไหมกับการ กับการกลับมาขอโอกาสจากเขาอะค่ะ นะ ก็มีแนวโน้มแหละ แนวโน้มว่า The Chariot หกถ้วย รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันก็จะยังได้ไปต่อนะ มีการได้คืนดีกันอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ได้ไปต่อค่ะ ยังรู้สึกดีๆต่อกัน ยังให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ ยังรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่อยู่นะคะ ก็อาจจะไปกันในลักษณะที่แบบอาจจะมีคู่แข่งในความสัมพันธ์ก็ยังไปนะคะ ก็ยังไปกันอยู่ ไปต่อกันอยู่ ยังไม่ไปไหนนะคะ ยังมีการแบบ ยังอยากจะมีกันและกันอยู่นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่คนโสดนะคะ คนโสดชาวราศีเมษเป็นอย่างไรบ้างนะ คนโสดชาวราศีเมษ สามดาบ เจ็ดดาบนะคะ Justice คนโสดรู้สึกว่าคุณ คุณเพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์ใดสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ใดสัมพันธ์หนึ่งออกมานะคะ คุณเพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์นะคะ คุณเพิ่งจะพูดซ้ำพูดซ้ำทำไมเนี่ย ขออภัยค่ะ คุณเพิ่งจะตัดสินใจนะคะ ที่จะออกจากความสัมพันธ์ที่เป็น ความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด หรือว่ารักสามเศร้าก็ได้ หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้ อ่า โอเค ไม่ชัดเจนใช่ไหม ฉัน ฉันชัดเจนเองเลยก็แล้วกัน อะไรอย่างเงี้ย อืม คุณถอดใจ คุณออกมานะคะ กับความสัมพันธ์นี้แหละ เจ็ดดาบคือไม่เปิดเผยอะค่ะ นะ ในบางท่านก็อาจจะเป็นรักซ้อนด้วยนะคะ ทีนี้มาดูกันนะ ในช่วงเนี่ยค่ะ ถ้าสิ่งนี้ยังไม่เกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นในช่วง ในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณจะมีการตัดสินใจนะคะ ให้ความแฟร์กับตัวเอง ให้ความถูกต้องยุติธรรมกับตัวเองนะคะ มาดูว่าคุณเป็นยังไงอีกคะ พลังงานนะคะ แปดดาบ The Chariot นะคะ คุณ คุณอาจจะยังมีความคิดถึงใครสักคนหนึ่งนะคะ อาจจะคนที่เป็นชาวราศีตุลหรือราศี ราศีกรกฎก็ได้ มีความแตกต่างกันมากๆนะคะ อืม อาจจะเป็นเรื่องของภาษาหรือว่าวัยก็ได้นะคะ คุณยังไม่ได้ปลดปล่อยตัวเองออกจากความรู้สึกที่มีให้กับเขาได้แหละค่ะ แต่คุณก็เหมือนกับว่าคุณ move on แล้วนะคะ คุณอยากจะ โฟกัสนะคะ อยากจะมีความสุขนะคะ ในแบบของคุณ คุณอยากจะ อืม คุณอยากมีความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนนะคะ หรือว่าเป็นสามารถที่จะไปต่อกันในแบบ พัฒนาให้ไปสู่การเป็นครอบครัวได้นะคะ แบบจริงๆจังๆได้อย่างเงี้ย นะ ในบางท่านก็คุยกับชาวราศีสิงห์นะคะ คนที่คุณคิดถึงนะ อืม ไนท์ถือเหรียญนะคะ ไนท์ถือไม้ คือในช่วงนี้มีคนเข้ามาไหมนกรู้สึกว่าก็มีคนเข้ามานะ แต่ด้วยความที่คุณยังไม่สามารถที่จะแบบ อ่า move on หรือว่าลืมคนเก่าๆได้จริงๆนะคะ ณ ตอนนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าคุณยังไม่ได้สนใจใครสักเท่าไหร่ คนที่เข้ามาคุณก็เหมือนจะนิ่งๆ ก็ ก็ดูนะคะ แต่ก็ไม่ได้สานต่อความสัมพันธ์แบบจริงๆจังๆ คุณค่อนข้างที่จะอยู่กับตัวเองมากกว่านะคะ เป็น The Hangman แล้วก็คิดมากด้วยนะคะ อืม คุณอาจจะไปเจอคนถูกใจหรือใครมาถูกใจคุณนะคะ แต่คุณเหมือนกับว่า คุณก็ให้โอกาสนะ คุณอาจจะคุยนะ คือคุณ คุณอยากจะปลดปล่อยตัวเองออกจากความทุกข์ใจตรงเนี้ย สิ่งที่คุณเป็นอยู่หรือที่มันยังติดอยู่ในใจคุณเนี่ย คุณอยากให้คุณหลุดพ้นออกมาด้วยการที่ อาจจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เจอใคร ใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันนะคะ คุณไม่ได้ปิดนะ เพราะว่าคุณอยากจะเดินออกจากความรู้สึกแย่ๆเนี้ยนะคะ คุณอยากจะผ่านพ้นมันไปได้อะค่ะ คุณก็เลย ให้โอกาสตัวเองนะคะ ได้มีตัวเลือกหรือคนเข้ามานะคะ อืม อย่างนี้เลยนะคะ สำหรับคนโสดชาวราศีเมษ คุณโฟกัสในเรื่องของ ความมั่นคง การงาน การเงินของคุณนะคะ แล้วก็ คุณจะโฟกัส กับ ความสัมพันธ์ที่มันสามารถที่จะสานต่อได้จริงๆ ชัดเจน นะคะ แล้วก็ สามารถที่จะแบบว่า ไปถึงจุดที่มัน แต่งงานมั่นหมายอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ ถ้าเข้ามาเล่นๆคุณก็คงจะ เอ่อไม่เสียเวลาสักเท่าไหร่นะคะอืมจะอย่างนี้เลย หรือว่าในช่วงนี้คือคุณไม่ <laughs> คุณอาจจะแบบมีการแบบเหมือนกับว่าเช็คเรตติ้งหรือว่าไม่ใช่สิ ไม่ใช่เช็คเรตติ้งนะ เหมือนคุณอยากเคลียร์ความรู้สึกหรือคุณอยากจะ move on ได้จริงๆ ด้วยการที่คุณก็หาคนคุยไปนะคะ แต่ถ้าคนไหนมันใช่จริงๆ มันสามารถที่จะพัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่มั่นคงหรือเป็นครอบครัวกันได้จริงๆ คุณก็คุยนะนะ คุณก็สานต่อนะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ คนโสดนะ ขอบคุณนะคะ ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ให้กับช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ